ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เพจดังออกมาโพสต์แล้ว มีข้อความดังนี้ครับ และแล้วน้าแตก็ออกมาฟาด ฮ่าฮ่าฮ่า คงจะไม่มีใครรู้ซึ้งกำพืชและสันดานของญาติพี่น้องกันเองหรอกเนาะ สันดานไอ้จุดๆๆมันไม่เคยถูกกับใคร แม้แต่อีจุดๆๆพี่สาวมัน สมัยเก่าก่อนก็กัดกัน แต่ไอ้จุดๆๆมีคนติดตาม และแล้วก็หอบลูกจูงแขนมาเกาะแดก ซึ่งข้อความที่น้าแตได้โพสต์ไว้มีดังนี้ครับ ควายอยากดังสร้างประเด็นเพื่อยอดวิว โกหกสังคมกันไป ยอมใจจริงๆ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่าน้าแตคงเส้นคงวาสุดยอดจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า นี่หรือคำพูดน้องชาย ป้าพูดได้สะใจจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า เออ กระแตมันเสมอต้นเสมอปลายจริงๆ กูยอมรับใจมึงมันตรงนี้แหละ ถึงกูจะสงสัยมันอยู่มั่ง มันเล่นไลฟ์สดจนจินตนาการ เอาสักกูเห็นภาพเลย ถัดมานะครับบอกว่า ทรัพย์สินที่ฝากญาติเสร็จโจร ถัดมานะครับบอกว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าคนในครอบครัวหรอกค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ช่วงนี้ให้กำลังใจน้าแตก่อน ถัดมานะครับบอกว่า เยี่ยมเยี่ยมน้าแต พูดถูก พวกนั้นสร้างกระแสเพื่อยอดวิว เมื่อไหร่มันจะโดนจับสักทีหน้า ถัดมานะครับบอกว่ามีอะไรก็บอกมาให้หมดนะ แต่ ตูเชื่อนะว่ามีชาวบ้าน เห็นน่ะ แต่ชาวบ้านกลัวไม่ยอมให้ข้อมูล กูสัมผัสได้ ถัดมานะครับบอกว่า ตอนบ้านไม่มีฝา แม้แต่ห้องขี้น่ะ ใครจะนับญาตินะ ถัดมานะครับบอกว่า ผู้บ่าวมึงพูดถูกใจจริงๆนะ ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้เห็นแยกขายของออนไลน์ของใครของมันแล้วค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าคนที่หลงเชื่อคือสุดยอดกว่า ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เพจดังได้โพสต์ไว้ดังนี้ครับ ละครกกอกกำลังจะเกม เริ่มต้นมาจากผู้ต้องสงสัยก่อน เรียกคะแนนสงสารได้ใจทั้งคนในและนอกประเทศ จนคนเริ่มเห็นใจ แถมหลั่งไหลมากันมากมาย ทั้งเงินทอง ทรัพย์สิน ปลูกบ้าน สร้างห้องน้ำ แถมโอนเงินเรี่ยรายเงิน มาจนเป็นประเด็นฟ้องร้องกัน หากพวกคุณได้ดูตั้งแต่แรกๆ พวกคุณคงจะเห็น ไอ้จุดๆๆ มันแทบจะไม่มีอะไรเลยในชีวิต ฝาบ้าน ห้องส้วมก็แค่ให้ชีวิตผ่านไปวันๆ เหมือนคนไม่มีอนาคต จนมี เอฟ ซี และช่องข่าวใหญ่ๆ เมตตาสงสาร ปักหมุดอยู่ ดูเหตุการณ์ ช่วยเป็นกระบอกเสียง เพราะมันได้ขอร้องให้สื่อทุกๆช่อง อยู่ต่อเพื่อความยุติธรรม ไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะขึ้นเขาลงห้วย มันจะติดตามไปทุกฝีก้าว พอตำรวจพูดอะไรไม่ว่าเส้นผมหรือเส้นขนอาจจะติดตัวน้องชมพู่และผู้ร้าย อีกวันรุ่งขึ้น มักจะเห็นพฤติกรรมไอ้จุดๆๆเปลี่ยนไป ตัดผมโกนหัวหมด แถมยังพูดอีก น้องชมพู่เคยอ้วกใส่รถมัน มันก็เลยล้างรถเลย นั่นอีกหนึ่งประเด็น และอันที่น่าจับพิรุธมากที่สุดก็คือ มันบอกว่าโทรศัพท์มือถือมีอยู่แค่เครื่องเดียวทั้งบ้าน แล้วดันไปอยู่กับเมีย แถมลูกก็ติดเกม แล้วมันเอาโทรศัพท์มือถือที่ไหนโทรหาพระ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า พิรุธไทม์ไลน์ทุกอย่างมันแหกคอกอยู่ตัวเดียว และมันคือคนที่ได้ผลประโยชน์สูงสุด ถัดมานะครับบอกว่า กกอกละครกำลังจะถึงตอนอวสานสาธุ ช่วงนี้ต้องพึ่งพระ ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า พิรุธมันเยอะไอ้จุดๆๆน่ะ เราเห็นแต่แปลก ทำไมถึงจับมันยากเย็นจังวะ คดีน้องชมพู่สารวัตรแรมโบ้ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล มีความเห็นเรื่องของการพบขนหนึ่งเส้น กับเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกตัดบ่งบอกว่าคนร้ายมีเจตนาจัดฉาก ให้ตำรวจไขว้เขว มั่นใจจัดฉากมาแล้วหลายเรื่องเช่น เรื่องเอารถแบ็คโฮไปวางไว้บนเขาอย่างไรก็ตาม เรื่องที่พบขนหนึ่งเส้น ไม่กล้าฟันธงว่าขนนั้นเป็นของคนร้ายหรือไม่ เพราะคนร้ายทำงานเป็นทีม มีลักษณะชอบใส่ร้ายคนอื่น ส่วนเรื่องของการตัดเส้นผมของน้องชมพู่นั้นจะสื่อเรื่องของมนต์ดำหรือไสยศาสตร์บ้างหรือไม่นั้นตนคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องคิดอย่างเดียวว่าเป็นการทำให้ตำรวจไขว้เขว แต่เมื่อก่อนคดีดังๆเรื่องของมนต์ดำมีอยู่จริง กรณีคนร้ายมีเวลาที่จะเอามะนาวยัดปากศพ ตามความเชื่อของเรื่องการสะกดวิญญาณ ปมเรื่องของตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่นบนกางเกง มองว่าเรื่องนี้ไม่เจอ DNA คาดว่าคนร้ายมีเวลาเยอะจึงจัดฉากทั้งหมด เชื่อว่าน้องเสียชีวิตด้านล่าง แล้วคนร้ายอาบน้ำให้ศพ ล้างตัวจน DNA ไม่หลงเหลือ และนำกางเกงมาวางไว้ให้ตำรวจไขว้เขว ด้านรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี และประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิต มีความเห็นเรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่น ติดอยู่บนกางเกงของน้องชมพู่นั้น หมายความว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเอากางเกงไปตรวจแล้ว ไม่พบ DNA ของคนอื่น และต้องดูว่าบนกางเกงมี DNA ของน้องชมพู่หรือไม่ ส่วนกรณีที่น้องชมพู่ถอดกางเกงเองไม่ได้ แสดงว่า มีความผิดปกติว่าทำไมกางเกงไม่อยู่กับตัวและไม่มี DNA ของคนอื่นติดอยู่ เรื่องนี้เป็นไปได้ว่าลมฝนแดดอาจจะชะล้าง DNA ที่ติดอยู่ก็เป็นได้ แต่บอกไม่ได้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ DNA ถึงจะเลือนหายไป ขณะเดียวกันเรื่องของเส้นผมและขนที่ตำรวจไปตรวจเจอเพิ่มนั้น หากเทียบ DNA แล้วปรากฏว่าไปตรงกับของใคร คนนั้นเป็นผู้ต้องสงสัยแน่นอน ซึ่งต้องตอบตำรวจให้ได้ว่าเส้นขนที่ร่วงหล่น ไปอยู่บริเวณนั้นได้อย่างไร คดีน้องชมพู่นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูล เจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่ มองว่าเรื่องที่ตำรวจบอกว่าไม่มี DNA ของคนอื่น ต้องไปถามว่า และบนกางเกงของน้องชมพู่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานตรวจ DNA ของน้องชมพู่ไหม ถ้าเจอก็แสดงว่ากางเกงเป็นของน้อง หากไม่เจอ DNA ของน้องบนกางเกง จุดนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะแม่น้องชมพู่บอกว่าน้องยังถอดกางเกงเองไม่ได้ เรื่องกางเกงหลุดได้เอง หรือโดนกิ่งไม้เกี่ยวหลุด จะเป็นไปได้หรือไม่ หรือว่ากางเกงตัวที่พบไม่ใช่กางเกงของน้องชมพู่ แสดงว่ามีคนนำกางเกงลักษณะคล้ายหรือเหมือนกันขึ้นมาบริเวณนั้นเพื่อปลอมหลักฐาน นำกางเกงไปวางใกล้จุดพบศพสร้างหลักฐานมาหลอกในคดีนี้ เนื่องจากน้องอาจตายที่อื่น แล้วนำมาสร้างหลักฐานว่าน้องตายบนเขา ส่วนเรื่องที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานใช้กล้องอินฟราเรดตรวจบริเวณจุดเจอศพน้องชมพู่ พบขนหนึ่งเส้นกับเส้นผมลักษณะที่โดนตัดแบบนี้คงไม่ใช่การหลุดร่วงเอง ต้องเป็นการใช้เครื่องมือตัดสำหรับเรื่องของเส้นผม ตนมองว่าชาวบ้านยังมีความเชื่อเรื่องของมนต์ดำหรือไสยศาสตร์อยู่แล้ว จึงตั้งข้อสงสัยเรื่องเส้นผมที่โดนตัดอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของไสยศาสตร์ แต่ที่แน่ๆ การพบขนบริเวณศพน้องต้องมีคนทำอะไรน้อง และต้องมีคนไปกับน้องอย่างแน่นอน พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า กางเกงก็พบวันที่ขึ้นมาเจอศพน้องชมพู่วันแรก วันรุ่งขึ้นจึงขึ้นมา เห็นหลักฐานเอาเครื่องจับอินฟราเรดมาตรวจพบเส้นผมและเส้นขนข้างศพน้องชมพู่ และไปตรวจจุดที่พบกางเกงก็เจอเส้นขนวางใต้กางเกงอีกหนึ่งเส้น เราก็เอาไปตรวจหมดเพื่อเชื่อมโยงจึงเป็นเหตุผลของการตรวจ DNA ของคนทั้งหมู่บ้าน พันตำรวจเอกชัดชัยกล่าว